เสียงเบลก็เสียงหูเลย อันก็ทาง
เดินพร้อมแต่แถวหน้า
เออ
แถวพวกไอ้แนทไอ้ลูกไอ้พลอยไอ้ใหม่
แถวที่สี่ขึ้นไปน่ะ
ตอนนี้เราอยู่บนชั้น 4 นะคะ ขบวนได้หยุดลงแล้ว นี่คือขบวนของโรงเรียนเทศบาล4วัดโพธิวารารามนะคะ ไม่ได้ไปแข่งที่กรุงเทพแต่แข่งที่โรงเรียนค่ะ เราไม่ได้ถ่ายตอนเปิดงานให้ดูนะคะ
ทุกคนสมัยแทนพี่โมเลยน่ะต้องเข้าสู่สมัย
รอแป๊บ
รองเท้ามันเหมือนลูกออสเลย ไปดูไปดูมาปุ๊บเดินพร้อมกันเหมือนลูกออสเลยลูกออสเดินตามแม่
แม่แกชอบพี่โฟมไหมเขาชอบอยู่
เออ
เฮียมันดูนั่นเลย
เมื่อกี้อีกระเทยบิวเป็นคนอ่านนะครับ ตอนนี้ผมเต้มาแล้วครับ โอ้ย นี่ จบแล้วครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย See you again tomorrow. Goodbye.
เป็นคนชาญฉลาดนะลูกเนาะชอบแบ่งใจ